สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่ เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมา พามาชมนะฮะ คันนี้ก็จะเป็นการปรับลดราคาลงมาจากราคาแรกอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับลูกค้าต้องมารับเองนะครับแล้วก็ของเหลวไปเปลี่ยนเองนะครับสภาพรถคือสีสันสวยทั้งคันนะฮะยางดี4เส้นนะฮะยางเป็นบริดจสโตนปี 2021 นะครับ นะฮะยางเป็นปี 2021 นะครับเส้นนี้น่าจะอยู่ด้านในนะครับ นี่ครับเห็นอยู่นะครับ แล้วก็ล้อเป็นล้อเดิมรถเป็น4ประตูเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน ไม่ใช่ขับเคลื่อน4ล้อนะฮะเป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับนะฮะอาจจะพูดเพลินไปต้องขออภัยด้วยนะฮะคันนี้ก็เป็นขับ2ธรรมดานะฮะเป็น4ประตูนะครับเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ 3.0 นะฮะคันนี้ก็แรงม้าที่163แรงม้าภายในสะอาดสะอ้านนะครับคอนโซลสวยทั้งคันคันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวนะฮะ คันนี้ทะเบียนอยู่ที่ขอนแก่นไม่เคยย้ายไปไหนเป็นเล่มเดิมนะครับผมนะฮะ จดทะเบียนปี 2549 นะครับผมนะฮะเครื่องยนต์ 3,000 ซีซี 163 แรงม้าจัดไฟแนนซ์ผ่าน Toyota Leasing แล้วก็รับโอนแค่นี้เป็นรถมือเดียวนะครับถ้าท่านใดหา4ประตูนะฮะ ตัวเตี้ยคันนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนภาษีปัจจุบันอยู่ที่ 3,400 กว่าบาทนะครับหน้า 18 ก็มีแค่ธนาคารโอนให้ในส่วนชื่อเราไม่ให้ดูเพราะว่าอาจจะติดสิทธิส่วนบุคคลนะครับคลิปผมจะโดนตัดไปนะครับ นะฮะภายในสะอาดสะอ้านไม่มีฉีกขาดนะครับเบาะสวยทั้งหมดแผงประตูสวยทั้งหมดนะฮะพวงมาลัยก็จะได้เป็นแอร์แบ็กคนขับด้วยส่วนความเดิมนะฮะรถคันนี้เดิมนะฮะเดิมๆนะฮะเดิมร้อยนะครับนะเผื่อท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นไม่มีคว่ำไม่มีชนหนักไม่มีชนข้างซ้ายข้างขวานะครับ นะฮะสีสันรถสวยทั้งคันนะครับกุญแจรีโมทมีครบนะฮะผมปั๊มเพิ่มด้วยนะครับเพราะว่าอันเดิมมันก็มีแตกหักบ้างนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมทั้งหมดนะฮะโครงสร้างรถไม่มีการชนหนักนะครับผมนะฮะมี เบียดเก็บสีนิดนิดหน่อยนิดหน่อยนะฮะเบาะสภาพดีไม่มีฉีกขาดนะครับนะฮะ แผ่นรองพื้นทุกอย่างก็มีครบนะครับผมนะฮะฝ้าหลังคาสะอาดสะอ้านนะฮะ ความเดิมรถคันนี้เดิมๆนะฮะมีเก็บสีเป็นบางชิ้นนะฮะจัดสีสวยนะครับนะฮะอันนี้เราเคลือบน้ำยาเฉยๆนะครับอาจจะดูเงาๆนิดนะครับยางดีสี่เส้นยางนิ่มแก้มสวยนะครับ ทางด้านท้ายก็เป็นกันชนให้ใหม่นะครับกันชนเดิมอาจจะมีบุบบิบก็เลยเปลี่ยนทิ้งนะครับ นะฮะ ช่วงล่างประมาณนี้ล้างแล้วสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับผมนะฮะไม่ผุแน่นอนเพราะรถคันนี้ใช้อยู่ที่ขอนแก่นนะครับน้ำไม่เค็มแน่นอนไม่โดนน้ำเค็มแน่นอนนะครับความเดิมท้ายเม็ดอาร์คเดิมนะครับ AL ชัดเจนชายล่างสวยนะครับผมนะ AR ชัดเจนเม็ดอาร์คเดิมนะครับแม็กไลเนอร์สภาพตีไป 80% นะครับไม่เคยเจาะติดคอก นะฮะมาดูทางด้านนี้ นี่ครับ ชัดทรงซีดีนะครับผมนะฮะประตูฝั่งนี้ นะครับดูเม็ดอาร์คความเดิมนะฮะเป็นเร็วนิดนึงเพราะเรามาถ่ายในปตท.ไม่ได้ขอเขานะครับ นะฮะ นี่ครับความเดิม นี่ครับเดี๋ยวผมพาลองขับด้วยนะครับ ดูเครื่องยนต์แล้วก็ลองขับนะฮะนี่ครับเผื่อท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นนะฮะคันนี้สวยนะครับแต่ยังไม่มีเจ้าของผมก็งงจริงๆนะฮะ คันนี้นะครับ เลขไมล์คันนี้ก็อยู่ที่ 260,000 กิโลเท่านั้นนะครับ กุญแจเป็นรีโมทผมปั๊มเพิ่มนะฮะแล้วก็มีสำรองอีกหนึ่งดอกนะฮะสำรองนี่อาจจะได้แค่เปิดรถนะครับเพราะว่ารุ่น G รุ่นท็อปจะมีชิปในตัวนะครับแต่2ดอกนี้ก็คือสตาร์ทได้นะครับ มี Emergency นะครับมันจะมีแบบนี้ถ้าเป็นแล้วก็ปรับกระจกมองข้างด้วยระบบไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้า4บานนะครับ ดูห้องเครื่องเปิดผิดนะฮะเปิดไปเปิด ฝาถังนะฮะ อันนี้ดูห้องเครื่องหน่อยนะครับอาจจะไปเร็วนิดนึง นะฮะ ภาษีก็อยู่ที่68นะครับผม เดี๋ยวขอค้ำฝากระโปรงก่อนนะฮะ นี่ครับมาดูภาษีก่อนนะฮะ ภาษี68นะฮะก็คือปีหน้าเลยนะครับปิดฝาถังก่อน นะฮะปิดประตูก่อน โอเคมาดูในส่วนห้องเครื่องนะครับความเดิม ซุ้มซอกคันนี้คือเดิมนะฮะสติกเกอร์อยู่ครบเพจเดิมนะฮะหมุดเดิมไม่หมุดใหม่นะฮะหมุดเดิมหมุดเก่าเม็ดอาร์คชัดเจนคานอาร์ชัดเจนน็อตดำนะครับเม็ดอาร์คชัดเจน นะฮะแล้วก็เลขคานชัดเจนช่องไฟสวยมีสติกเกอร์กันรอย2ฝั่งนะครับแล้วมีการใช้งานนะครับถ้าไม่มีผ่านการใช้มันก็แสดงว่าอาจจะติดใหม่ก็ได้นะครับคานอาร์ชัดเจนเม็ดอาร์คชัดเจนซุ้มซอกเดิมน็อตแก้มไม่ขยับได้ระบบเบรก ABS นะครับ ส่วนฝากระโปรงนะฮะไม่เคยแกะไม่เคยถอดเป็นกันความร้อนเดิมฝากระโปรงเดิมสติ๊กเกอร์กันรอย โตโยต้าชัดเจนซีลเดิมทั้งหมดนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์แอร์อยู่ครบฝั่งนี้เดิมเดิมนะฮะ ตัวนี้เป็น VN Turbo นะครับ VN Turbo ก็สังเกตง่ายๆนะฮะสังเกตที่มอเตอร์นะครับ ก็จะมีในส่วนของเครื่องยนต์ 2,500 และ 3,000 นะครับถ้าเป็น VN Turbo จะมีมอเตอร์แบบนี้แรงม้าสำหรับตัว 2.5 ก็จะได้อยู่แรงม้าอยู่ที่144 แรงม้านะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ 3,000 มันจะได้ตั้งแต่ขั้นต่ำก็คือ 163 แรงม้านะฮะขึ้นอยู่กับ อื่นๆนะฮะอย่างเช่นพวกแชมป์ก็จะแรงม้าเยอะไปกว่านี้อีกนะครับถ้าเป็นน่าจะเป็นพวกเกียร์ออโต้หรือเปล่านะครับต้องดูกำลังอัดดีนะครับไม่มีไอ น้ำยาไม่ขาดอันนี้วาล์วเปิดแน่นอนผมวิ่งมานะฮะก็จะมีแรงดันช่วงแรกอยู่แล้วนะครับ น้ำไม่ดันไม่ฟองอากาศนะฮะก็ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาลองขับนะครับ เดี๋ยวไปลองขับกันนะฮะอันนี้ก็ค่อนข้างใช้งานอยู่บ่อยพอสมควรนะครับวันนั้นก็วิ่งไปที่อุดรนะครับ ก็งานด่วนนะครับไปดูรถให้ลูกค้า ของพี่แกก็ น่าจะดูจากช่องเราก็ติดต่อมาว่าจะขายรถนะครับอยู่ 2-3 คันนะครับ ก็ใช้คันนี้วิ่งไปวันนั้น นะฮะก็ใช้ความเร็วที่120ถึง140ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับเพราะว่าเราก็ save น้ำมันแต่ก็เป้าน้ำมันนะฮะก็ยังเหลือเยอะนะฮะนี่ดูสังเกตจากน้ำมันเตือนเลยนะครับผมเติมไป800ไปกลับเหลืออีกเยอะเลยนะครับยังเหลืออีกเยอะนะครับน่าจะหมดไปประมาณไม่เกิน600ในความเร็วที่120ถึง140นะครับคันนี้ก็ อัตราเร่งดีแต่เป็นมาพวงมาลัย power ดีเบานะครับช่วงล่างดีไม่ต้องได้ทำนะครับ นะฮะก็สรุปราคาคันนี้นะฮะ ปรับลดราคาอยู่ที่ 179,000 อันนี้ลูกค้าต้องมารับเอง ไปเปลี่ยนของเหลวเองนะครับผมเพราะราคานี้ผมแทบไม่เหลือกำไรนะครับเหลือไม่กี่พันเท่านั้นเองนะฮะแต่รับประกันการโอนให้อยู่แล้วนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้1เดือนเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะรับประกันการโอนย้ายให้นะครับโอนย้ายไม่ได้ยินดีคืนเงินตามจำนวนซื้อขายเลยนะครับ นะฮะเล่มพร้อมโอนได้มือเดียวนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาลองนะครับผมนะฮะแต่ถ้าลูกค้าอยากจะให้จัดส่ง ทั้งเปลี่ยนของเหลวให้ด้วยก็อยู่ที่ราคา 189,000 ถ้าลูกค้า รับเองเปลี่ยนของเหลวเองก็ 179,000 นะครับผมนะฮะ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมพาลองขับนี่ขับขี่แบบธรรมดาธรรมดาก่อนนะครับยังไม่ได้แตะคันเร่งนะฮะ วิ่งดีแน่นอนอัตราเร่งดีแน่นอนสำหรับ วีโก้เครื่องยนต์ 3.0 นะครับถ้าเป็นรถที่ปกตินะครับนอกจากรถไม่ปกตินะครับเครื่อง 3,000 ถึงจะวิ่งไม่ออกนะฮะเขาวิ่งดีอยู่แล้วอัตราเร่งเขาดีอยู่แล้วความประหยัดน้ำมัน ปัญหาไม่จุกจิกแน่นอนรับประกันเลยครับโตโยต้าปัญหาไม่จุกจิกนะฮะสำหรับส่วนวีโก้นะครับในตัววีโก้ปัญหาไม่ค่อยเยอะนะครับปัญหาน้อยมากนะฮะ แล้วความปลอดภัยก็ได้ทั้งแอร์แบ็กนะฮะคนขับ1ลูกแล้วก็ระบบเบรกเป็น ABS นะครับผมนะฮะก็ช่วยในการเบรกกระทันหันสามารถควบคุมรถได้ control รถได้นะครับถ้าไม่มี ABS ก็จะ อย่ากดคันเร่งหนักเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะ ดึงให้เสียอาการนะครับแล้วก็ไม่สามารถควบคุมรถได้นะฮะ เดี๋ยวเรากลับรถตรงนี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมลอง นี่เกียร์2อยู่นะครับผมนะฮะเดี๋ยวกลับรถตรงนี้เลยนะครับเราลองกดคันเร่งดู VN อัตราเร่งจะต้องดีกว่า ธรรมดานะครับลองกดคันเร่งดูนะ นี่ขึ้นเนินนะฮะ นะฮะก็มือหนึ่งต้องเข้าเกียร์มือหนึ่งต้องขับพวงมาลัยจับพวงมาลัยนะฮะนี่เกียร์3นี้ขึ้นเนินนะฮะนี่เกียร์4นะฮะ นะฮะ ควันไม่ไหลไม่ดำนะฮะควันไม่มีนะฮะนี่เกียร์5วิ่งดีแน่นอนนะฮะ กดเป็นมานะครับเครื่องยนต์ Vnturbo มันควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับ control นะฮะขอไว้ด้วย control ให้เทอร์โบทำงานเร็วกว่าเทอร์โบธรรมดานะครับผมเพราะว่ามันจะมีครีบหลังที่เป็นตัวควบคุมนะฮะ เพื่อให้เทอร์โบปั่นได้เร็วขึ้นตามรอบตามที่ต้องการได้เลยนะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันแอร์เย็น CD เครื่องเล่นใช้งานได้กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทั้งหมดนะครับผมกระจกมองข้างปรับได้ทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวผมจะ ต้องไปดูรถนะฮะจะเอารถออกก่อนนะฮะสนใจ 179,000 บาทนะครับผม 179,000 บาทสนใจก็โทรเบอร์ 098 274 4279 098 274 4279 ID Line 094 475 4441 นะครับอยากดูรถตัวจริงคันนี้รบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดนัดติดจองไหมถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองผมก็จะให้ท่านมาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นแต่ถ้าลูกค้าอยากให้จัดส่งนะฮะเปลี่ยนของเหลวให้ด้วย 189,000 นะครับ ก็ต้องเป็นการ นะฮะมัดจำ 10,000 ส่วนที่เหลือรอจ่ายที่หน้าบ้านท่านของเหลวไม่ต้องห่วงนะฮะเราไม่มีหมกเม็ดเปลี่ยนให้หมดนะครับนะฮะไม่มีว่าไม่เปลี่ยนใช้น้ำมันเก่านะฮะเปิดดูแล้วใหม่แล้วไม่เปลี่ยนไม่มีนะฮะผมเปลี่ยนทิ้งอย่างเดียวนะครับนะฮะมูลค่าไม่ได้สูงมากเกินไปนะครับน้ำมันเก่าเราขายได้ต่างหากนะครับผมนะฮะ ขอเก็บรถเข้าก่อนนะครับ นะฮะพอดีจะไปอุดรนะฮะไปดูรถ นะฮะ วันนี้จะใช้รถเก๋งไปนะครับเพราะว่าแฟนจะต้องขับ นะฮะ เสานะฮะ อัตราเร่งดีนะครับรถคันนี้ค่อนข้าง อัตราเร่งดีมาก นะครับ อัตราเร่งดี ขับขี่ดีนะครับผมพวงมาลัย power ดีนะครับดีมากคันนี้ แคบหน่อยหนึ่งนะฮะต้องหมุน ประมาณนี้สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับนะฮะหา4ประตูตัวเตี้ยอยู่รับรองคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ